ข้อ 47 เพราะเหตุใดจึงห้ามไม่ให้นำของเล่นที่มีสีมาให้เด็กๆเล่น ข้อกอไก่ เพราะสีมีสารตะกั่ว ข้อขอไข่ เพราะสีอาจทำให้เด็กตื่นอยู่ตลอดเวลา ข้อคอควาย เพราะสีอาจทำให้สกปรก เพราะยังไม่แห้งสนิท ข้อ 1 ข้อกอเท่านั้น ข้อ 2 ข้อขอเท่านั้น ข้อ 3 ข้อคอเท่านั้น ข้อ 4 ทั้งข้อกอไก่ ขอไข่ และคอควาย เขาถามว่าเหตุใดจึงห้ามไม่ให้นำของเล่นที่มีสีมาให้เด็กเล่นถูกปะน้องต้องเคยได้ยินอยู่แล้วแหละว่าถ้าขนมลูกกวาดหรือพวกขนมที่เด็กๆกินหรือว่าของเล่นที่มีสีจัดอย่างเช่นสีชมพูเข้มมากแบบโอ้ยรู้สึกว่าทำไมสีนี้มันสดใสจังสีพวกนี้มักจะมีโลหะหนักเป็นองค์ประกอบ ซึ่งโลหะหนักที่พบเป็นองค์ประกอบบ่อยๆก็เช่นสารตะกั่ว โลหะหนักที่เป็นองค์ประกอบบ่อยๆเช่นสารตะกั่วหรือว่าเป็นพวกสารอื่นๆที่เป็นอันตรายต่อเด็กเพราะฉะนั้น เขาจึงห้ามว่าถ้าเด็กเล็กมากๆเนี่ยไม่อยากให้เล่นของเล่นที่มีสีเพราะเด็กมักจะเอาไปกัดอมอะไรพวกนี้และสารพวกนี้มันจะปนเปื้อนทางไม่ว่าจะทางสัมผัสทางการกินหรือทางการสูดดมเข้าไปก็จะเป็นอันตรายต่อเด็กได้ เพราะฉะนั้นข้อ1เนี่ยกอไก่เนี่ยถูกต้องเลยเพราะว่าเป็นสารตะกั่วเนี่ยอาจจะเสี่ยงอันตรายต่อเด็ก ส่วนข้อขอไข่ทำให้เด็กตื่นอันนี้ไม่เกี่ยวถูกปะจริงๆต้องถือเป็นข้อดีด้วยซ้ำเพราะว่าของเล่นที่มีสีสันสดใสเนี่ยเขามีการพูดว่ามันจะช่วยให้เด็กมีพัฒนาการที่ดีกว่าของเล่นปกติ ส่วนข้อคอควายสีไม่แห้งสนิทอันนี้เขามาหลอกชัดๆเลยจริงปะส่วนใหญ่เวลาของที่ได้มาแล้วพี่ถามว่ามีอันไหนได้มาของยังสียังไม่แห้งกลิ่นยังค้างอยู่ปะน้อยถูกปะส่วนใหญ่เขาก็ต้องทาสีให้เสร็จหมดแล้วถูกปะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เขาถามว่า ข้อใดเป็นข้อที่ถูกต้องก็ต้องตอบข้อ 1 มีเพียงข้อกอไก่เท่านั้นนะที่เหตุผลสมเหตุสมผลเรื่องของโลหะหนักหรือตะกั่วซึ่งสายสีพวกนี้สีที่เขามาทาของเล่นพวกนี้มักมาจากสีพวกสีย้อมผ้าหรือสีตามโรงงานที่มีสีสันสดใสนั่นเองก็จะมีโลหะหนักเป็นองค์ประกอบ สรุปข้อนี้ตอบข้อ1นะคะส่วนข้อขอไข่กับข้อคอควายผิดค่ะ